สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม devourevolutionhunt เกมมือถือโตเกียวกูล เวอร์ชันใหม่ เปิดใหม่บนสโตร์ไทย เล่นได้ทั้งสองระบบนะครับทั้ง iOS และ Android ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธี Re ไอ ดี ควร Re ไอ ดี ตอนไหน ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สายฟรี สายเติมน้อยห้ามพลาดครับผม อ่าโอเคครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ จากนั้นให้เรามาที่คำสั่ง redeem code ครับ ที่เข้าไป ก็จะขึ้นให้เรากรอกโค้ดนะครับผมสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมจะมีทั้งหมด หก tier นะครับอ่า tier Triple S Double S tier S tier A tier B และก็ tier C นะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่เรานะครับควรรีหาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็คือตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะครับผมอ่าห้าตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ติด meta นะทุกคนนะณปัจจุบันนะตอนนี้นะครับผมนะถ้าใครรีหาได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมสามารถปั้นใช้ยาวยันจบเกมได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี ตีบอสอ่าลงดันตะลุยด่านนะผมเล่นได้หมดนะอ่าแล้วก็เกมนี้นะครับผมเราควรหาตัวซ้ำนะครับผมเพื่อทำการอัพดาวเนาะอ่าเกมนี้นะครับผมถ้าตัวละคร ห้า ดาวมันจะเลเวลตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะทุกคนนะอ่าถ้าเราอัพถึงเลเวลหนึ่งร้อยเนาะเราก็ใช้ดีนะครับตอนต้นเกมเนาะยันจบเกมได้เหมือนกันนะแต่ผมแนะนำให้หาตัวซ้ำมาเนาะขึ้น หก ดาวก็เล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมนี้เนาะอ่าแนะนำเลยนะครับผมนะสุ่มให้ได้ ห้า ตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะครับผม ห้า ตัวละครนี้เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมหาตัวซ้ำเนาะอัพดงอัพดาวนะครับผมนะ อ่าถัดมาครับผม tier Double S ครับอ่าสำหรับ tier นี้นะครับผมเราจะได้รับตัวละครฟรีเนาะอาจจะเป็น ตัวพระเอกของเราเองนะครับผมนะ อ่าคาเนกิเนาะร่างหัวขาวนะผมนะ เห็นไหมครับ เราจะได้รับฟรีนะครับเราเล่นผ่านด่านประมาณด่านสามขีดสิบหกประมาณนี้เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเราจะได้รับฟรีเนาะ อ่าตัวละครห้าดาวนะครับผมนะสามารถปั้นใช้ยาวได้เลยนะอ่าสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier Double S นะครับผมเราสามารถใช้ดีตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เหมือนกันนะครับผมแต่เราต้องหาตัวละครตัวซ้ำนะ อัพดงอัพดาวให้ขึ้นประมาณหกดาวนะครับผมเก่งแน่นอนนะแต่มันจะเก่งไม่เท่าตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะครับผมนะ อ่าตัวละครห้าตัวที่อยู่ Triple S มันเป็นตัวละคร meta นะคนนะ ติด meta นะครับผมอันดับหนึ่งอันดับสองทุกเซิร์ฟต้องใช้แน่นอนนะครับผมนะ อ่าสำหรับ tier Double S ผมมันก็เล่นได้ทุกคอนเทนต์นะไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี เล่นได้หมดนะครับผมนะแต่เราต้องเน้นหาตัวซ้ำอัพดาวให้ ขึ้นหกดาวนะผมมันจะเล่นได้ สบายๆนะครับผมนะอ่า เอาไว้ตีบอส ตีบอสตีบอสกิลนะครับลง พี วี พี นี่ก็เล่นได้อยู่เนาะแต่แนะนำให้ อัพดาวให้เยอะไปเลยนะครับผมอ่าถัดมาครับ tier S ครับผมอ่า tier นี้นะครับ จะเป็นตัวละครที่เอาไว้นะครับผมใช้ลง dungeon แล้วก็ อ่าลงดันปกติเนาะ อ่าแต่ถ้าเอาไว้ตีบอสไว้ใช้ในการผ่านด่านไม่ไหวนะครับทุกคนนะสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะ แต่เล่นผ่านด่านก็เล่นได้นะตั้งแต่ต้นเกมเนาะแต่ผมแนะนำให้เน้นให้หาตัวซ้ำให้เยอะๆไว้เลยนะครับผมนะสำหรับ ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะ แต่ถ้าจะใช้เล่นตั้งแต่ต้นเกมก็เล่นได้นะแต่ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะครับผมนะ อ่าถัดมาครับผม tier A นะครับ tier นี้ก็ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมนะครับนะ tier B นี่ก็ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมนะครับไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวเนาะอ่า tier C นะครับ tier นี้ก็มีติดไว้ใน ไอ ดี ก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องปั้นใช้นะ นะครับเปลืองทรัพยากรเปล่าๆนะครับผมนะ อ่า ผมขอสรุปให้เลยละกันนะครับผมตัวละครที่เราควรรีหาก็คือตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะครับผมอ่าถ้าสุ่มไม่ได้ให้เรามาเอา ตัวละครที่อยู่ใน tier Double S นะครับผมก็ได้เนาะเพราะว่าเกมนี้มันจะแจกตั๋วกาชาแล้วก็แจก อ่ามีกิจกรรม หนึ่งพัน สุ่มให้เราสุ่มอยู่เนาะมันมีโอกาสออกได้พวกตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S แล้วก็ Double S นะครับผมนะต่อไปเราควรรีดีตอนไหนอ่าเราเล่นถึงด่านประมาณ สามขีดสิบหก ไม่ต้องเล่นต่อนะทุกคนนะ อ่าให้เรากดย้อนกลับออกมาเนาะ อ่ามันจะปลดล็อกตัวละครคาเนกิตัวนี้นะครับที่อยู่ใน tier Double S เนาะอ่าที่เราจะได้รับฟรีนะเนี่ยตัวนี้เลยนะครับผมนะ สามารถปั้นใช้ยาวได้เลยนะครับ ยิ่งเราหาตัวซ้ำมาขึ้น หก ดาวเล่นได้สบายๆนะครับผม อ่า จากนั้นให้เรามากรอกโค้ดครับผม ตามที่ผมบอกเนาะ redeem code กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามากดรับของรางวัลนะครับ ที่มันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เนาะ ตรงอีเวนต์ตรงอะไรพวกนี้เนาะ ขึ้นแจ้งเตือนจุดสีแดงแบบนี้เนาะ ให้เรากดรับให้หมดเลยนะครับผมนะ อ่ะ พอเรากดรับทั้งหมดแล้วนะครับผม เราจะได้รับเพชรมาประมาณ สี่พันแปดร้อย เนาะ แล้วก็ตั๋วกาชาประมาณ สามสิบ ใบนะครับผมนะ อ่า จากนั้นให้เรามาที่ตู้กาชาครับ summon ตรงนี้ ให้เรามาสุ่มตู้ตรงนี้ครับผม surprise summon เนาะ นี่ ตู้นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู rate ในการออกนี่เห็นไหมครับ rate ในการออกนะครับผม มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับตัวละคร ห้า ดาวนะครับผม เราต้องสุ่มให้ได้นะครับผม ตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S เนาะ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ที่มันอยู่หน้าตู้เนี่ยเห็นไหมครับ มันการันตีให้อยู่เนาะ อ่า ถ้าเราสุ่มครบประมาณ สี่สิบ roll นะผม มันจะการันตีตัวละครให้เราเลยเนาะ อันนี้เราต้องมีดวงหน่อยเนาะ อ่า สุ่มให้มันหลุด rate ให้ได้นะครับผมนะ นี่นะครับ ตัวละครที่อยู่ในตู้นี้นะผมไม่ว่าจะเป็น tier Triple S Double S Tier S มีทั้งหมดเลยนะครับผม ที่มันขึ้นหน้าตู้เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับผม อ่ะ มาเราจะใช้ สามสิบ roll เนาะ แล้วก็ใช้เพชรนะครับ อีก สี่พันแปดร้อย นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกัน สุ่มครั้งละ สิบ ใบนะครับ มา สิบ ใบแรกครับผม ออกไหมครับ โอ้ ไม่มีการ์ดส้มเลยนะทุกคนนะ กด skip ไป เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ tier B นะครับผม โอเค สิบ roll แรกครับผมก็เกลือแล้วนะ โอเค ปึ๊บ ยี่สิบ roll โอ้โห ไม่ออกครับทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โห อามอนครับผม ตัวนี้อยู่ tier อ่า อยู่ tier C นะครับผม อย่างกากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจะใช้ อ่า เพชรเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะผม ต่อสุ่ม สิบ ใบนะครับ โอเค ตอนนี้เราสุ่มไปแล้ว สามสิบ ใบเนาะ ออกแต่เกลือนะครับผม โอเค สิบ roll แรก ของการใช้เพชรไปครับผม สี่สิบ roll เนาะ ตอนนี้ มันการันตีเนาะ นี่ เฮ้ย ระดับคอครับผม ตัวนี้ อยู่ใน tier tier S ครับทุกคนเนี่ย มาแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ เนี่ย มาครับผม tier S มาแล้ว อ๋อ มันการันตีนะทุกคนนะ เห็นไหมครับ สุ่มครบ อ่า สี่สิบ roll เนาะ การันตีตัวละครระดับคอนะครับ อ่า แนะนำให้สุ่มให้มันหลุด rate นะทุกคนนะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ โอ้โห คาเนกิร่างนี้ครับผม ที เอ นะ สำหรับไอ้ตัวนี้เนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่าถ้าใครอยากจะสุ่มอีกก็หาเพชรอีกประมาณหกร้อยเนาะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนี่ย อ่านะครับประมาณนี้ สุ่มได้ <laughs> เกลือนะทุกคนนะมีตัวนี้เนาะที่อยู่ใน tier S นะครับผมที่ได้มาเนาะระดับคอนะครับ แล้วก็ได้รับคาเนกิหัวขาวร่างนี้นะครับผมได้รับฟรีเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับผมให้เรามา re ไอ ดี ครับ วิธี re ไอ ดี นะครับผมมีอยู่สองแบบเนาะแบบที่หนึ่งให้เรา กดออกเข้าเกมใหม่นะครับผมหรือว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนาะกดมาที่ตรงนี้ครับ logout ตรงนี้ ปึ๊บนะครับ ขึ้นให้เราเนาะให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สองเซิร์ฟนะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดนะทุกคนนะ อ่าให้เรา เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหา ไอ ดี ได้เลยนะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะเปิดอีกกี่เซิร์ฟนะเพราะว่าตัวเกมเพิ่งเปิดเนาะ อ่าน่าจะเปิดเรื่อยๆนะให้เราเลือกได้เลยนะครับผมก็เล่นถึงด่าน สามขีดสิบหก เนาะปลดล็อกคาเนกิวัวขาว จากนั้นก็ให้เราไปกรอกโค้ดรับไอเทมอะไรต่างๆเนาะจะได้ตั๋วกาชามาสามสิบใบแล้วก็เพชรอีกประมาณ สี่พันแปดร้อย เนาะ ให้เราไปสุ่มหาตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S แล้วก็ tier Double S นะ อ่านะครับผมนะ อพอเราสุ่มไม่ได้ก็ re ไอ ดี นะครับผมนะ re ไอ ดี วิธีที่หนึ่งก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ วิธี re ไอ ดี แบบที่สองนะครับให้เรามาที่ user ตรงนี้ครับ กดนะครับมันจะให้เราสลับเปลี่ยน account เนาะกด confirm ได้เลยนะครับ จากนั้นให้เรากดลงทะเบียนตรงนี้ครับ กดลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็กด ใช้อีเมลเนาะอีเมลมั่วก็ได้นะทุกคนนะเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลังได้นะกดใส่มั่วๆแล้วก็กดรหัสได้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็กด สมัครหรือว่ากดส่งเนาะมันก็จะล็อกอินให้เรานะครับ จากนั้นก็ให้เรา อ่าล็อกอินเนาะ ปึ๊บเราล็อกอินแล้วก็ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับแมมก็ แนะนำนะครับผมให้ทุกคนเนาะล็อกอินแบบ guest ก็ได้นะแต่เราต้อง ลบเกมนะทุกคนนะล็อกอินแบบ guest นะแป๊บหนึ่งนะครับ ลบเกมติดตั้งใหม่มันงั้นก็กดลบข้อมูลเกมเนาะกดตรงนี้ล็อกอินแบบ guest แบบนี้นะครับผม ล็อกอินได้เลยนะครับอันนี้ผมล็อกอินไว้แล้วนะ ประมาณนี้นะผมสำหรับการ re ไอ ดี เนาะ สำหรับระบบต่อสู้ของเกมนี้ก็จะเป็นแนว Idle อาร์ พี จี นะครับผมนะมันจะโจมตี แบบตะลุมบอลกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูครับ จัดทีมได้สูงสุดห้าตัวละครนะทุกคน สำหรับคลิปรีวิวเกมนะครับผมผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้เนาะถ้าใครอยากจะดูแบบรีวิวระบบหลักๆของเกมเนาะเห็นไหมครับตะลุมบอลแบบนี้เนาะก็จะมีเร่งความเร็วคูณสี่แล้วก็ auto ตรงนี้เนาะ มีเปิดการดูแอนิเมชันตอนตัวละครใช้อนิเมะใช้ท่าไม้ตายเนาะ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ สำหรับ เกม โตเกียวกูลนะครับผมภาคใหม่เนาะ ลองมาเล่นดูนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธี re id ควรรีดีตอนไหนนะครับผมของเกม devourevolutionhunt นะครับผมนะ เป็นเกมโตเกียวกูลเปิดใหม่บนสโตร์ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกม อย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ